คนเรามีศักยภาพมาก คือพร้อมที่จะเก่ง พร้อมที่จะดี และคนเราแท้จริงแล้วก็คือเป็นญาติกัน และสิ่งต่างๆ พร้อมที่จะดีขึ้น ท่านคิดยังไงครับ คนเรามีศักยภาพ มีขุมทรัพย์ที่พร้อมที่จะเก่งที่จะดี คนเราจริงๆแล้วเนี่ยเป็นญาติกันทั้งหมด สิ่งต่างๆ ก็พร้อมที่จะดีขึ้น ยังดีขึ้นได้อีก ท่านคิดยังไงครับ กับประโยคนี้ พี่ครับที่ผ่านมาบางขั้นอาจจะมีพูดอะไรที่แบบซื่อตรงจริงใจ แปลกๆ เหมือนกับพูดไปเรื่อย ก็มีบางวิดีโอนะครับ อาจจะนานหน่อย แต่วิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาฟังบ่อยๆ อยากจะเรียนว่าทั้งหมดคือข้อมูล แต่เมื่อเราดูที่สามอย่างครับ ก็คือดูว่ามันเป็นผลดีไหม เป็นผลเสียไหม แล้วดูเทียบกับสภาพความเป็นจริง ดูว่ามันจะเป็นไปยังไง คาดการณ์ด้วยตนเอง มองที่ความเป็นจริงเนี่ย อย่างเช่นจะให้เด็กสักคนหนึ่งนึกบ้านมันง่าย นึกภาพบ้านในใจของเขามันง่าย แต่การที่เขาจะมาวาดเด็กบางคนนะครับ เราบอกไปวาดรูป เขาก็รู้สึกไม่ดีแล้ว หรือการที่จะให้คนมาสร้างบ้านแล้วสร้างบ้านอีก ผมว่ามันยากนะ แต่คนที่ไปทดลองสร้างบ้านจนติดเป็นนิสัย จนสนุกกับการสร้างบ้าน เขาสร้างบ้านได้หลายหลัง การก่อสร้างของเขาเนี่ยพัฒนาไปได้แบบเยอะมากๆ ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าลองคิดต่อ แต่เมื่อเราลองคิดจากสภาพชีวิตความเป็นจริงของเราเนี่ย วันนี้เราก็ลองคิดให้มันดีสิ ลองทำให้มันดี ไปเรื่อยๆนะครับ คนเราจะตกผลึกได้เอง มันจะค่อยๆจัดระเบียบแล้วตกผลึกไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกไปว่าวันแรกมันไม่เก่งหรอกครับ วันแรกมันได้ไม่ดีหรอก แต่เราจะใส่ใจให้มันดีอยู่บ่อยๆได้ไหม อย่างเช่นก่อนตื่น ก่อนลุกขึ้นมาครับ ก่อนที่จะนอน เราคิดได้ไหม ก่อนนอนอาจจะเป็นการผ่อนคลายแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าบ่อยๆ ในห่วงเวลาที่เราตื่นอยู่ ที่เราจะใส่ใจอ่ะ ทำยังไงนะมันถึงจะดี พี่ครับ จะมีหลายคนที่คิดได้ดีกว่าวิดีโอที่ผมนำเสนอมาแบบ เอายอมรับจริงว่าผมก็มีความกล้าหาญนิดนึง ก็คือวันที่ยังไม่มั่นใจนัก หรือแม้แต่บางอย่างที่คิดได้ แต่ก็ยอมทำวิดีโอที่ไม่ได้ดีมากนักไป เพื่อให้พวกเราเนี่ยได้ไปลองทำการบ้านต่อ พี่ครับ ถึงวันนี้เนี่ย ผมได้ตกผลึก ข้อมูลที่สำคัญมาอีกสามข้อ แต่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการที่พวกเราเนี่ยไปลองมีคำตอบของตัวเองดู แล้วก็มาลองดูคำตอบของผมที่ตกผลึกมา ข้อที่หนึ่งนะครับ มันไม่ง่ายหรอกนะ แต่คุ้มมาก คุ้มมากๆ เกินคุ้ม อันนี้ ใครก็น่าจะคิดออก สิ่งที่เราคิดว่ามันดีเราเลือกแล้ว อย่างเช่นเราเลือกจะไปขายส้มตำเราไปเข้าใจเข้าถึงพัฒนา เราไปนึก นึกเสร็จเรามาจด จดเสร็จเราไปลองทำจนได้กิจการค้าส้มตำที่มีคุณภาพมากจริงๆ มันไม่ง่ายหรอกครับ ที่จะทำอย่างนั้นได้ เช่นในส่วนตัวผมเนี่ยไปตกผลึกในเรื่องของตนดีทีมดีผลดีมา ซึ่งทีมดีและผลดีเนี่ยมันยังไม่ตกผลึกนะครับ เพราะว่าผมแค่ตัวคนเดียว มันต้องไปทดลองจริงๆ ผมยังไม่มีโอกาสที่จะได้ทดลองทีมดีหรือผลดีกับใคร ผลดีเนี่ยมันจะต้องมีเงิน มีทรัพยากรมาทดลอง มีเพื่อนร่วมอุดมการณ์อ่ะพูดง่ายๆ เพื่อนร่วมแนวคิดเดียวกันเนี่ย มาร่วมทดลองมันถึงจะเกิด ผมเองก็ยังตกผลึกไม่ได้ เป็นแค่มโน แสดงว่าถ้าใครจะมองว่าผมเป็นของปลอมไหม ก็เป็นของปลอมนะครับ ทำวิดีโอแต่ยังไม่ได้ทดลองทีมดีและผลดี แต่ถ้าไม่ทำมา มันจะมีโอกาสที่จะสื่อสารกับคนทั่วไปไหม เพื่อที่จะมีโอกาสทีมดีและผลดี ข้อที่สอง อยู่ให้นาน ฉลาดเติมพลังดี รู้สึกดีชอบสนุก ก็คือเมื่อเราเลือกแล้วอ่ะ เราอยู่กับมันได้นานไหม เลือกที่ทำส้มตำอยู่กับมันได้นานไหม อยู่กับมันนานเสร็จเนี่ยไม่ได้อยู่ด้วยความเบื่อ หรือแค่ทนอยู่ แต่เราต้องฉลาดที่จะเติมพลังดี อารมณ์ความรู้สึกดีๆ เติมความชอบ เติมความสนุกเข้าไปในงานส้มตำนะครับ เช่นผมก็จะเติมความชอบความสนุกเข้าไปในตนดีทีมดีผลดี หรือแม้แต่ชุมชนพลังดีสี่พวกเช่นเดียวกันนะครับ ข้อที่สาม ชัดเจน โดยเฉพาะจุดเริ่มนะครับ อย่างเช่นทุกวันนี้ผมเวลาที่ผมมองโลกมองอะไรก็แล้วแต่ จะจับโยนมาที่การไม่มีปัญหา ขอบคุณขออภัย พอแล้วดีแล้ว มองเปรียบเทียบกับสิ่งที่มันอาจจะไม่ดีเท่า เพราะว่าเรื่องของคนอื่น เรื่องของบ้านเมือง เราไปบอกให้แก้ให้เปลี่ยนมันได้ไหมครับ ในเมื่อมันไม่ได้ บางอย่างผมก็มาบอกลงในวิดีโอแบบที่จะลดการวิจารณ์ บอกแนวทางที่มันชัดเจนเอาไว้ บอกไว้แค่ในวิดีโอ ผมไม่ได้เดินไปบอกว่าต้องทำแบบนี้นะครับ ต้องเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ได้เดินไปบอก รอโอกาสที่จะได้สร้างผลงาน ซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้น แปลว่าคนที่จะเดินเข้ามาคุยกับผม ผมอยากให้รู้สึกเต็มใจยินดีที่จะมา ซึ่งคนที่เต็มใจยินดีก็คือคนที่มีโอกาสไปทำการบ้านมาแต่ละขั้นพอสมควรแล้ว พูดง่ายๆก็คือปล่อยให้วิดีโอนี้ทำงานไป แล้วเราก็รอ รอวันที่ญาติของเราอ่ะ พร้อม ง่ายๆแค่นี้ครับ ต่อไปในเรื่องของตนดี ก็คือการที่ ตั้งตนตั้งจิตเจริญจิตอธิษฐานจิต จนเป็นนิสัยแต่สิ่งที่มันชัดเจนนะครับที่จะโฟกัสมันชัดเจนในเรื่องของตนดีก็คือตอนนี้เนี่ยนี่ เราจะวางไหม จะลุยไหมโดยเฉพาะเรื่องงานนะครับ ที่เราเลี้ยงชีวิตเนี่ยผมโชคดีที่เป็นคนมีงานทำ ผมก็จะตั้งใจทำงานให้มันดีบางอย่างไม่ชอบก็ต้องปรับให้ชอบปรับให้เป็นตัวเราที่สั่งเองแล้วเรื่องนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยเรื่องอะไรที่เราจะลุยให้มันนานๆเราฉลาดเติมพลังดีเข้าไป มีอยู่สามอย่างวางลุยลุยให้นานโหมดของตนดีเป็นตอนนี้แค่นั้นเองนะครับแต่จุดที่สำคัญมากๆอาจจะเป็นสำคัญที่สุด จุดหนึ่งเลยก็ว่าได้ ก็คือการที่ เราเข้าใจตัวเองว่าที่เราที่ดามเป็นอย่างเงี้ยหน้าตาอย่างเงี้ยเป็นเพราะชะตาวาสนาด้วยแล้วก็เป็นเพราะความประทับใจความประทับใจแรกด้วย มันเหมือนกับการที่เด็กคนหนึ่งจะกลายไปเป็นท่านขานผู้ยิ่งใหญ่ กล้าทำร้ายคนไปได้ทั่วเนี่ย เพราะความประทับใจในวัยเด็ก เราเองก็เช่นเดียวกัน การที่ผมมาเป็นแบบนี้ ก็เพราะความประทับใจในวัยเด็ก หมายความว่าผมเองก็มีความประทับใจอีกหลายอย่างเหมือนกันซึ่งความประทับใจบางอย่างเนี่ย มันส่งผลให้เราไม่ดี มันเหมือนกับหน่อปมแรกที่มันเกิดขึ้นในสมองของเราเนี่ยมันเป็นปมในวัยเด็กเราเปลี่ยนมันได้ไหมเราพัฒนาใหม่ได้ไหมเราเป็นเด็กคนใหม่ที่จะสร้างความประทับใจใหม่ที่ดีที่เราเลือก ได้ไหม เหมือนกับใครบางคนนะครับ การที่เขาจะคดโกงยากมากเพราะความประทับใจของเขาในสมัยเด็กก็คือการไม่คดโกง เป็นแบบนี้ แต่เราจะไม่เป็นทาสความประทับใจเก่าที่มันไม่ดีอ่ะผมอธิบายแค่นี้นะครับนี่เป็นส่วนของผมนะ ถ้าเป็นส่วนของพี่พี่ก็ลองมีคำตอบของตัวเองนะครับ ต่อไปทีมดีผลดีนะครับผมตั้งป้อมไว้เลย ปักหลักเลยครับว่ามีแต่จะขอ กับบางคนที่สนใจใส่ใจการจะเจริญขาขึ้นเนี่ยได้ถึงจุดจริงๆเป็นการตั้งป้อมไว้เพื่อลดปัญหาทั้งปวงนะครับ มีแต่จะขอ ต่อไปครับความเป็นจริงสิ่งที่จะเป็นจุดเน้นเลยที่ทำให้ผมมีโอกาสที่จะสำเร็จได้ก็คือเรื่องคนเราจะเคารพทันทีพร้อมกับ จะจับมือหรือร่วมเดินทันทีมันคือการเข้าประเด็นครับคือเราต้องให้เกียรติคนอื่นมันคือการที่ระวังคำพูดของเราอะ ระวังใจของเราที่จะส่งออกไป ระวังการคิดถึงแล้วก็ตัดทั้งหมดเนี่ยมาโฟกัส ในประโยชน์ที่เราจะทำมันง่ายๆถ้าหากว่าเราเข้าใจว่าบางอย่างเราไปอธิบายให้เข้าใจยังไงก็ไม่เข้าใจ ทำวิดีโอลง YouTube เนี่ย โอกาสที่คนจะมาดูวิดีโอแบบนี้มันก็น้อยแต่ในอนาคตเราต้องรู้อย่างในอนาคตผมเองนะครับถ้ามีโอกาสได้ทีมที่มีความสามารถในการนำเสนอก็จะนำเสนอในแบบที่ดีกว่านี้ในแบบที่จะเข้าถึงพวกเราได้มากกว่านี้ แต่สำคัญที่สุด ก็คือของจริง ที่เป็นแบบอย่างของการ ทำงานขึ้นมาจริงๆแล้วมันดีจริง ก็จะมาถ่ายทอดพวกเราก็จะสนใจได้มากขึ้นที่ผมพูดอย่างนี้ก็ยังยืนยันว่า อยากให้พวกเราบอกต่อวิดีโอนี้โดยไม่คิดมากบอกต่อโดยแนะนำว่าถ้าไปทำการบ้านแล้วมันจะดีจริงๆนะ บอกให้ไปถึงพี่ๆนักข่าวเพราะมันคือแนวคิดที่ดี แนวทางที่ดีที่จะเป็นกระแส คือผมเองอ่ะดามธีรธรรมนะครับ ไม่ได้เก่งอะไรมากมาย แต่พวกเรานะครับ เอาแค่ในบ้านเมืองของที่เป็นภาษาไทยนะครับ ก็มีคนเก่งคนดีที่ใจบุญอยู่มาก คนเก่งคนดีที่ใจบุญนี่แหละ ที่จะไปสร้างแบบอย่าง พร้อมแนวทางเครื่องมือต่างๆมาช่วยเหลือคนให้ดีขึ้นได้คือไม่ต้องรอดามครับ ทุกวันนี้เนี่ยมีคนเก่งอยู่มากมายเนี่ยตัดแค่ประโยคนี้ไป ก็เพียงพอแล้วทั้งหมดนะครับผมก็จะมาฟังซ้ำวิดีโอนี้แล้วก็ไปลองทำจริงๆแล้วก็พัฒนาต่อ กลายเป็นตัวตนของผมจริงๆอย่างจุดที่บอกว่ามันสำคัญก็คืออะไรความประทับใจเก่าของเราปมหรือนิสัยหรือชะตาวาสนาที่มันเกิดขึ้นกับเราเราจะเปลี่ยนมันไม่อยากบอกว่านี่คือการพลิกชะตานะครับแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราเป็นคนที่เคยบึ้งตึงเราเป็นคนที่เคยขี้เกียจถ้ามันไปถึงขั้นที่ประทับจริงๆอ่ะ เราถอนมันออกนะ เราจงใจ เราฝืนเราฉลาดเติมอารมณ์ความรู้สึกดีๆเข้าไปเพื่อถอนสิ่งไม่ดี ออกจากตัวเรา สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ คือใจที่ตั้งใจไว้ไว้ว่าจะทำแบบนั้นแล้วทำแบบนั้นอยู่ทุกๆวันมันจะกลายเป็นนิสัยมันคือการเกิดขึ้นของ คือจิตวิญญาณมันมีอยู่แล้วแหละแต่มันคือการเกิดขึ้นของเส้นทางใหม่ของจิตวิญญาณนี้ พี่เข้าใจใช่ไหมมันคือทิศทางขาขึ้นของชะตาชีวิตเลยอะการที่ตั้งใจจะเป็นเด็กใหม่ที่สร้างความประทับใจใหม่ ถ้าถามว่าผมอายุเท่าไหร่ตอนเนี้ย อายุสี่สิบกว่าครับสี่สิบสาม จะสี่สิบสี่ปีหน้าแล้ว แต่ในความเป็นจริงนะครับผมเหมือนเด็กอะ เหมือนเด็กที่ ที่เป็นเด็กจริงๆเลยอะแล้วแล้วก็ในชีวิตจริงๆก็เป็นเด็กจริงๆด้วยเพราะว่าเป็นคนไม่มีเงินมาก คือดีมีงานดีนะครับแล้วก็ อุปโลกตัวเองว่าเป็นคนอ่านเกมเก่ง อย่างที่ผมบอกไปว่าสำคัญที่สุดของคนเราทุกวันนี้นะครับ ทำตัวเองให้ดีรวมกับคนดีๆสร้างสรรค์สิ่งดีๆขึ้นมาจากพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่เนี่ย ให้มันดีแล้วโลกจะดีเองพี่คิดว่ามันโอเคไหมล่ะ แนวคิดแบบนี้ นะครับ แล้วก็เป็นคนที่เหมือนตัวคนเดียวอ่ะไปพูดอะไรเรื่องพวกนี้ให้ใครฟัง ชวนคนรอบข้างทำว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ย เราจะมาอ่ะ มาคิดว่าเราจะต้องได้เงินเราจะต้องได้อะไรเนี่ยจริงแล้วมันไม่ใช่นะ จริงแล้วมันคือทำตัวให้ดีเป็นพวกเราที่ดีแล้วสิ่งต่างๆมันจะดีขึ้นมาเองแล้วเราดำรงอ่ะคงไว้ซึ่งวิถีแบบเนี้ยรุ่นสู่รุ่นเนี่ย มันคือคำตอบที่ดีที่สุดของโลกใบนี้เลยนะเนี่ยผมไปพูดอย่างเงี้ย อะไรอ่ะดามไม่รู้เรื่อง ก็ทำไปสิ ทำงานของตัวเองไปอยู่ไปใช้ชีวิตไปแต่ผมบอกเอ้ยเรามารวมกันทำแบบนั้นแบบ ให้มันเข้าเนื้อให้มันเข้าข้อดีกว่าไหมให้มันเข้ากระดูกดีกว่าไหม ไม่มีใครสนไม่มีใครทำผมถึงแต่ทุกคนดีกับผมนะครับ ผมถึงบอกว่าผมอยากได้เงินอ่ะ เอาไปใช้หนี้จากนั้นล้อมรั้วจริงๆ แล้วก็ลองทำแบบนั้นขึ้นมาจริงๆ เพราะว่ายังไงก็ตายอยู่แล้วพูดเยอะเกินไปนะครับอยากให้ไปลองนึกดูจริงๆแล้วก็ พอนึกเสร็จก็ไปลองขั้นต่อไปขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ